สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะเพื่อนๆ
บ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่บอส
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีนะ
หาดแถวบางแสนนะโอเค
แถวบางแสนอืม
มาร้านอะไรคะ วันนี้เรารีวิวร้านอะไรคะ
เราจะมาร้านเวอะไรนะ
Way Coffee House
Way Coffee House
นะคะ เป็นร้านที่ริมหาดที่ใครเขาก็รีวิวกันหลายคนแล้ว เราก็อยากจะมารีวิวนะ
เออ
ท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาอัปเดตกันว่า ตอนนี้ร้านเป็นยังไงและ มีอะไรกินบ้าง
โอเค
อ่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ
เราไปดูกันครับ
รีวิวร้านนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ
คอนเสิร์ต อี ที ซี รู้จักไหม
วิวดีมาก พระอาทิตย์ตกพอดีแล้วก็โดนหน้าพอดีเลย
แสงเข้าตาอยู่เนี่ย
แสงเข้าตาพอดี อ่ะเดี๋ยวเราดูนะว่าจะเราจะสั่งอะไรนะคะ
นะฮะ
อ่ะโกโก้เย็นค่ะวันนี้เราสั่งโกโก้เย็นสอง
โกโก้เย็นครับ
สองเลย
อืม
ต้องคนนะโกโก้อยู่ข้างล่างนะคะ
ต้องคนข้างล่าง
เป็นไงเข้มข้นไหม
อืม
โอเค อ่ะอันนี้เค้กนะคะ บานอฟฟี่ เดี๋ยวค่อยกินนะ ให้ดูก่อนนะ เรากลัวติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เพราะว่าเขาเปิดเพลงนี่บรรยากาศนี้เลย กินเค้กแล้วก็ดูบรรยากาศนี้
อ่าไม่มีเพลงแบบยาก
โอ้โห อย่างสวยอ่ะ ดูดิ ชิลมากแต่ร้อนไปหน่อย
อืมเจแดดหน่อย
หน่อยเดียวแต่ไม่ได้หน่อยมากแต่ไม่ได้ร้อนมาก ไหนพี่บอส เป็นไงชิลไหม
ชิวชิว
ไหนพี่บอสชิมบานอฟฟี่คำหนึ่งสิ
นั่งดูทะเล นี่เหรอ
ไม่บานอฟฟี่เค้กอะค่ะ
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวคัดก่อนนะ
ต้องเค้กเหรอเอานะ
อ้าวเลย ตัดเลย หูน่ากินจัง
อุ้ยนุ่มจังเลย
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เอาเข้าปากเลย
อืม
<laughs> เป็นไง หวานหอม โอเค
อืม
โอเคนะคะ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็กิน Way Cafe Way Coffee House จบแล้วเนาะ
อิ่มละ
เครื่องดื่ม
วิวสวยบรรยากาศดีครับ
เครื่องดื่มก็กลางๆเนาะ
อ่ากลางๆ
แล้วก็เค้กอร่อยนะคะ บรรยากาศดี
อืม
เราต้องรีบไปแล้วเพราะเขาเปิดเพลง <laughs> โอเค
เดี๋ยวลิขสิทธิ์จะเข้า
ใช่ ก็รีวิวประมาณนี้นะ ถ้ามานั่งชิลก็มานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ